โอเคครับมาอัปเดตงานกันนิดหนึ่งนะฮะหลังจากจบ Triumph Party แล้วเราก็มาลุยงานกันต่อนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะของน้องนนท์ครับจากระยองเลยนะฮะเขาใจร้อนนะฮะไปที่งานมาแล้วรู้สึกว่าโหรถสวยๆเพียบเลยนะครับแล้วก็พี่อามาหารถให้เขาไม่ทันเขาก็เลยไปได้T100คันนี้มาก็ถือว่าโดยรวมโอเคครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 30,000 กว่าได้ราคามาก็โอเคกับ budget ที่เขามีนะครับคันนี้ส่งมาให้เราทำเนี่ยกับการแต่ง step แรกนะครับใน budget อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทก็มีการตัดท้ายเปลี่ยนยางเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนบังโคลนหน้านะครับ เซ็ตทรงใหม่ทั้งหมดเลยหล่อๆเลยนะฮะสำหรับ step นี้ก็ใช้ระยะเวลาทำประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งประมาณนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวจัดการดูแลให้นะฮะสำหรับน้องนนท์นะครับตอนนี้เจ้าของรถเนี่ยเดินทางกลับไประยองแล้วนะครับเดี๋ยวมีคันไหนกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันต่อฮะก่อนจะเข้าไปด้านในนะครับพามาดูคันนี้ฮะคันเหลืองลุงเหลืองคันนี้ วันงานเนี่ยน้องไม้ขี่ไปนะครับแล้วก็มีอาการเหมือนกับว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับเดินไม่ค่อยเรียบก็เลยต้องมาดูแลกันนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเก็บงานทั้งหมดเลยนะครับอันนี้รถผมเองให้ช่างใหญ่น้องแนทดูแลอยู่น่าจะเป็นเรื่องของหัวฉีดนะครับแต่สำหรับตัวหม้อลมแบบนี้เนี่ยดูแลไม่ยากครับสามารถที่จะ service ได้อยู่แล้วนะครับเบื้องต้น basic แบบนี้ทำได้ครับ คันนี้เป็นของพี่ยุทธนะครับ จากเพชรบุรีนะฮะก็ตัดท้ายเรียบร้อยแล้วคันนี้เขาซื้อรถมือ2มาได้โช้คหลังเป็น Öhlins มานะฮะก็เดี๋ยวเหลือเซ็ตทรงคันนี้ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มนะฮะเปลี่ยนท่อซาร์ดใหม่เลยนะครับชุดแผงคอไฟหน้าโอ้โหคันนี้ทำเต็มฮะยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับคันนี้ของพี่ยุทธจากเพชรบุรีครับนี่ครับ New Shirt ครับของพี่เดี่ยวจากหาดใหญ่นะครับเอามาแก้ทรงใหม่ครับก็ใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะฮะตัดท้ายแล้วเหลือรอแค่ล้อนะครับใส่ล้อขอบ16แล้วก็ใส่ยางโตๆคันนี้เน้นแบบทรงอ้วนๆเตี้ยๆฮะ คันนี้เป็นT100ฮะโอ้โหป้ายแดงมาเลยนะครับยกมาจากศูนย์ Triumph แล้วก็ส่งมาที่เราเลยเจ้าของเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เองนะฮะพี่หมีหรือว่านายกหมีอยู่สุราษฎร์นะครับเขาก็แวะมาดูรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ step ของเขาตอนแรกก็เอา step เริ่มต้นธรรมดานี่แหละแต่ว่าดูไปดูมาแล้วเพิ่มนะฮะมีเปลี่ยนแผงคอเปลี่ยนเรือนไมล์นะครับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่เอาแบบทรงซิ่งๆเลยมีตัดท้ายนะครับแล้วก็โช้คหลังเปลี่ยนเป็น Öhlins นะครับขอเป็นมือ2ผมหาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 19,000 กว่าบาทหามือ2สภาพสวยๆก็หมื่นต้นๆหาให้ได้อยู่นะครับคันนี้ก็ใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะครับดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ยประมาณอาทิตย์หน้าได้ขับหล่อๆแน่นอนฮะ ส่วนคันนี้เป็นของคุณศักดิ์จากเชียงรายนะฮะคันนี้คือเอสคาเฟ่แต่ว่าเราทำสีใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เรียกว่าใส่ของแต่งเข้าไปเนี่ยแบบเต็มคันมากๆเดิมเนี่ยก็มาเยอะอยู่แล้วท่อมีมาแล้วโช้คมาแล้วนะฮะแต่มาเพิ่มในเรื่องของปั๊มจานเปลี่ยนยางเซ็ตช่วงหน้าเรือนไมล์แผงคอโอ้โหคันนี้ รอดูรีวิวได้เลยนะฮะถ้าทำเสร็จแล้วนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจับตามองเพราะว่าใส่ของแต่งแท้ทั้งคันเลยนะฮะออกมาสวยแน่ๆแล้วสีของเขาเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเหลือใส่ทีหลังตอนนี้ก็คือเหลือเดินระบบสายฟงสายไฟก่อนยังไงน้องศักดิ์จากเชียงรายรอก่อนนะครับ ส่วน T120 คันนี้ฮะเป็นของคุณเบสจากเชียงรายนี่จอดคู่กันเลยนะเชียงรายทั้งคู่นะครับ คันนี้ก็สเต็ปก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับมีทั้งเปลี่ยนโช้คหลังด้วยเบิกใหม่นะฮะเปลี่ยนท่อ ใส่จานนะครับปั๊มหน้าปั๊มหลัง Beringer สีทองเลยอันนี้ตอนนี้นะครับเหลือรอแค่จาน disc เท่านั้น T120 จะใช้จาน disc 3ใบเป็นของ Galfer นะครับ3ใบอยู่ที่ประมาณ 33,500 บาทก็ถ้าจานมาเรียบร้อยก็ยกกลับเชียงรายได้เลยครับ สำหรับคันนี้ฮะ T120 ของน้องสิงห์นะครับน้องสิงห์นี่ก็ใจร้อนเหมือนกันนะทักพี่มาตลอดเลยนะฮะต้องบอกว่ารถใกล้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ไม่ได้ตัดท้ายเพราะว่าคนขี่เนี่ยเขาตัวใหญ่เขาบอกว่าเน้นซ้อนเดินทางไกลด้วยก็จะมีเบิกเบาะใหม่นี่ฮะโอ้โหหล่อๆเลยเบิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับใหม่กิ๊บๆเลยก็โช้คฟ็อกด้วยตัวนี้ก็เบิกใหม่ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ท้ายสั้นให้แล้วเปลี่ยนยางให้แล้วนะครับส่วนสีถังตอนแรกที่บอกไปว่าเอ๊ยยังไงดีนะจะเก็บสีไหมนิดหน่อยพี่แอมดูแล้วแบบว่ามันหงุดหงิดก็เลยอ่ะเก็บสีดูความเรียบร้อยให้ใหม่เลยคันนี้พี่แอมหารถให้นะครับพร้อมแต่งเลยเป็นT120 ปี 2018 ครับวิ่งมาประมาณหลักพันโลครับไม่ถึงหมื่นโลแน่นอนรถสวยกิ๊บๆเลยนะครับพอเอามาแต่งเอามาจัดทรงนะครับเอามาใส่ท่งใส่ท่อแบบนี้แล้วนะครับหล่อมากๆเลยยังไงน้องสิงห์รออีกนิดนึงนะฮะรถใกล้เสร็จแล้วครับ คันนี้ครับของคุณการจากกรุงเทพนะครับ Street Twin 900 ครับ ก็ทำสีล้อให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนยางแล้วนะฮะตัดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือใส่เบรกเป็น Brembo ด้านหน้านะครับพร้อมกับขาจับให้ก็เท่านั้นเองนะฮะยังไงก็อัปเดตกันตรงนี้เลยเผื่อเจ้าของรถดูอยู่นะครับรถตอนนี้อยู่ในช่วงใกล้ๆจะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะกำลังประกอบอยู่ครับผมนี้ของพี่ทิติจากบางแสนนะครับก็ทำสีถังอยู่เนาะนะครับอัปเดตก็ใส่ยงใส่ยางใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็หารถให้เหมือนกันเป็น T120 นะฮะต้องบอกว่าโหคันนี้สวยมากฮะแล้วก็วิ่งน้อยด้วยประมาณ 3,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับได้รถมาสภาพสวยๆแบบนี้เลี่ยมๆแบบนี้เนี่ย คนที่ซื้อต่อไปเอาไปใช้ต่อเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะครับแล้วก็เราเห็นทุกอย่างตั้งแต่แรกๆเลยรถว่าเป็นยังไงนะฮะสภาพเป็นยังไงแล้วเอามาทำต่อแบบนี้สบายใจได้ครับ ส่วนคันนี้เป็นของน้องนัทนะฮะจากเพชรบุรีเหมือนกันเพชรบุรีมีหลายคันเนาะคันนี้ก็หารถให้ครับแล้วก็ได้รถมาสภาพวิ่งไม่ถึงหมื่นโลนะฮะวิ่งหลักพันส่วนใหญ่พี่อมหาเนี่ยจะเป็นรถแบบไม่น้อยๆสภาพเดิมๆก่อนแต่งเนี่ยถ้าหากว่าเราได้เห็นก่อนเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเราจะได้รู้ว่ารถของเราเดิมๆมาสวยไหมไม่ได้เอามาบิ้วแล้วก็ขายนะครับคันนี้เนี่ยส่งสภาพให้เห็นกันแต่แรกแล้วแล้วก็มาทำนะฮะ ได้โช้คหลังเป็น Öhlins นะครับเปลี่ยนแผงคอใหม่ไฟหน้า ยังเป็นไฟเดิมอยู่ เรือนไมล์ก็เป็นแบบเดิมอยู่ คันนี้ต้องการใส่ล้อ 16 หน้าหลัง ใส่ยาง 150 เลยครับ เอาแบบแน่นๆ เตี้ยๆนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตาม step นะครับ ยังไงออกมาหล่อแน่ หล่อแล้วก็ขี่ใช้งานได้จริงด้วยครับ คันนี้นะครับเป็นของน้องก้องจากจันทบุรีนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้ท้ายสั้นนะครับ อยากได้ท้ายยาว ใส่ท้ายสั้นแบบนี้ เน้นซ้อนด้วย แล้วก็เก็บงานทำสีถังใหม่ถอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเหลือประกอบยังไงก็ตามขั้นตอนเนอะน้องก้องเดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ รออีกนิดนึงใกล้ๆเสร็จแล้วครับ คันนี้ก็เป็นของพี่ปูจากภูเก็ตนะครับ เอาแบบว่าทรงบาร์กเลย เขาต้องการสีถังออกสีดำโทนน้ำตาลลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยอยากจะได้เป็นสีน้ำตาลเป็นหนังแท้ด้วยนะครับ ชุดด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวยางเราเปลี่ยนใส่เป็นเอวอนนะครับ เป็นแนววินเทจ ด้านหลังก็เปลี่ยนเป็นล้อ 16 ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามได้เลย ส่วนแฮนด์เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แฮนด์จะเป็นแบบแนวบาร์กไม่ใช่สีดำเป็นสีเงินนะ ออกจะเป็นงุ้มๆลักษณะแบบนี้ฮะ คันนี้ก็ออกแนววินเทจสวยๆด้วย แล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเขาจะติด rack กระเป๋าด้วยนะฮะ ฝากติดตามคันนี้ด้วยครับ ส่วน 2 คันนี้นะครับทัตตัน 900 เหมือนกันนะฮะ ดูจากในเพจเราจากใน YouTube แล้วรู้สึกว่าหุยอยากได้ทรงประมาณนั้นนะฮะ เป็นแบบสไตล์ tracker ไม่อยากคาเฟ่แล้วเปลี่ยนทรง คันนี้ของพี่ก้อนะครับ พี่ก้อก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือรอพักเท้านะฮะ ก็เสร็จแล้ว เก็บสีดงสีดำอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้พี่แชมป์นะครับจากนครนายก ต่างกันตรงที่ล้อฮะของพี่แชมป์เนี่ย เขาอยากได้เป็นล้อ 16 นะครับ เปลี่ยนขยายแผงคอใหญ่ใส่ล้อแบบ 16 ยางโต ล้อโตเลย แล้วก็เก็บสีถังทำสีถังใหม่ทั้งหมด ทั้ง 2 คันนี้ก็เดี๋ยวรอตามคิวใกล้ๆแล้วครับ